เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้หลวงพ่อก็กลับมาอยู่ที่เยอรมัน เป็นไข้มาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ แต่ก็ทำให้ได้เอาธรรมะมาใช้นะ เรื่องของความว่าอนัตตาเนี่ย แปลว่าบังคับไม่ได้เห็นไหมที่พระเจ้าท่านตรัสว่า ถ้ารูปเป็นอัตตาของเราเนี่ย มันก็ต้องบังคับได้สิว่า รูปอย่าได้ป่วยใช่ไหมหรือรูปอย่าเป็นอาพาธนะ นี่รูปมันบังคับไม่ได้เพราะมันเป็นอนัตตา เพราะนั้นคำว่าอนัตตาเนี่ยที่ว่าบังคับไม่ได้เนี่ย เพราะมันอาศัยเหตุปัจจัยอื่นเกิดขึ้นใช่ไหม กลับมาครั้งเนี้ย เดินตากฝน ที่เยอรมันวันที่7ใช่ไหม วันที่8ก็ไปเดิน ตากหิมะที่สวิตอีก ไม่ได้เว้นเลยนะ อากาศมันเปลี่ยนแปลงรุนแรงนะ บังคับไม่ให้ฝนตกได้ไหม บังคับหิมะได้ไหม บังคับไม่ได้นะ เราก็มีงานต้องไปแสดงธรรม เขานิมนต์ไว้ ก็บังคับไม่ได้นะว่าจะไม่ไปนะ เพราะเขามาคอยก็ต้องไป ระหว่างเดินทางไป2 ชั่วโมงครึ่งบังคับได้ไหม บังคับไม่ได้นะหิมะก็ตก ตลอดเส้นทาง อากาศอุณหภูมิก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่เราก็เห็นคำว่า อนัตตาเพราะว่าบังคับไม่ได้เพราะว่า มันอาศัยเหตุปัจจัยต่อเนื่องกันไปทั้งหมด มันไม่ใช่ว่า ขึ้นอยู่กับแค่เหตุเดียวผลเดียวเห็นไหม มันมีตั้งกี่เหตุนะอย่างเช่นเนี่ย ฤดูหนาวฝนตกหิมะตก รถติดหิมะถล่มบ้าง อากาศเปลี่ยนแปลงไปมาอันนี้บังคับได้ไหม บังคับไม่ได้แล้วร่างกายมันก็ต้องอาศัย ความสัมพันธ์ นั่นก็อากาศภายนอกที่เราหายใจเข้าไปนะไหม เอาความชื้นเข้าไป ปอดมันก็ชื้นนะ หลอดลมมันก็โป่งนอนก็มี เสียงหลอดลมโป่งอยู่2เสียงใช่ไหม น้ำมูกเสลดเนี่ยบังคับได้ไหมไม่มันมีมันก็บังคับไม่ได้ เสียง มันก็แห้งไปใช่ไหม บังคับไม่ได้นะ สักอย่างหนึ่งเห็นไหมอันนี้ทำไงถึงจะอยู่กับสิ่งเหล่านี้ได้นี่ไง พุทธเจ้าก็ตรัสให้เห็นนะว่าระหว่าง ปุถุชน กับอริยสาวกเนี่ยก็ต้องเจอเวทนาเหมือนกันนะ จะเจอสุขทุกข์อุเบกขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาปุถุชนผู้ไม่สดับเนี่ยเวลาเกิด ทุกขเวทนาเห็นไหมอย่างเช่นเจ็บไข้ได้ป่วย อย่างที่ว่าเราเห็นตามโรงพยาบาล ตามที่ไหนๆเนี่ย ไอ้ทุกเวทนาทางกายเนี่ยมันจะไปดึงเอาทุกเวทนาทางใจลงมานะคือใจมันอยากหายไงโดยทั่วไปใช่ไหม มันไม่อยากป่วย เพราะมันจะบังคับไม่ให้ป่วยมันเป็นไปไม่ได้นี่ไง นี่พอมันอยากหายนะมันก็จะไปรำคาญไอ้ความป่วยนะ ทั่วไปเนี่ยมันน้ำมูกเสลด ไอจนซี่โครงเจ็บไปหมดเลยใช่ไหม แล้วคนทั่วไปก็จะ โอ้ไม่ชอบเลยแก่แล้วไม่มีอะไรดีเลยทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้ด้วยก็จะคร่ำครวญเนี่ยก็ตามมาด้วยโศกะปริเทวา คร่ำครวญ คร่ำครวญ แล้วก็ ทุกข์กายแล้วก็ทุกข์ใจแล้วก็อุปยาสะคับแค้นใจ ทีนี้มันก็เลยไปเพิ่มไอ้ตัว ปฏิฆะนุสัย ขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง อย่างที่พระเจ้าตรัสก็คือถูกยิง ด้วยลูกดอกลูกศรทางธรรมชาติหนึ่งดอกแล้วที่มันต้องเปลี่ยนแปลงนะของรูปเนี่ย คือต้องป่วยละตามสภาพอากาศตามวัยเหมือนหลวงพ่อเนี่ยจะ70แล้วใช่ไหม มันไม่ได้ เซลล์มันไม่ได้แข็งแรงที่จะต้านอากาศ ที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็งานหนักอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ มันก็ต้องป่วยใช่ไหม นั้นเวลาคนทั่วไปป่วย ถูกลูกศรธรรมชาติยิงดอกแล้วก็จะยิงใส่ตัวเองดอกหนึ่งนะก็คือไม่ชอบมัน ไม่ชอบมันที่มันป่วยแล้วก็อาจจะผ่าน ก็คือเอียงซ้ายก็ไม่สบายเอียงขวาก็ไม่สบายนอนนะ ตรงไหนก็ไม่สบายอาหารที่กินนี่ก็เหม็นไปหมด อาหารก็ไม่สบายกินอะไรก็ไม่ลงนอนก็ ไม่สบายต้องเดินทาง อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะมันก็จะตามมาด้วยความ ทุกข์ใจจากความไม่ชอบทุกข์กาย หลังจากนั้นพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าปุถุชนทั่วไป ถ้าเกิดทุกข์มาทางกาย แล้วเนี่ยนะ โดยทั่วไปก็มักจะออกไปหา กามสุขในการแก้ปัญหานะ อย่างถ้าเราเห็นคนทั่วๆไป ทุกข์กายเอาไม่ถึงกับเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ทำงานหนัก เจอเจ้านายบ่น เจอลูกน้อง เจอเพื่อนร่วมงานเจอลูกค้าเห็นไหมมันมีแต่ทุกข์ทางกายที่มันกระทบมาที่เป็นอนัตตาคือบังคับเจ้านายก็ไม่ได้ บังคับลูกน้องก็ไม่ได้ บังคับเพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้ บังคับลูกค้าก็ไม่ได้มันเป็นอนัตตาทำไงอะ เมื่อมันทำอย่างนั้นไม่ได้มันแก้ปัญหาไม่ได้ ว่ามันทุกข์กายแล้วมันก็ทุกข์ใจแหละ ทุกข์ใจก็คือบ่นแหละใช่ไหมทำไมเจ้านายเป็นอย่างนี้ทำไมลูกน้องเป็นอย่างนั้น ทำไมเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างนี้อะไรก็ ลูกค้าเป็นอย่างนั้นก็บ่น คร่ำครวญแล้วแก้ปัญหาไง นอกจากทุกข์กายแล้วก็ทุกข์ใจแล้ว พุทธเจ้าตรัสเลยก็จะแก้ปัญหาด้วยการไปหากามสุขเห็นไหม อย่างที่เราเห็นนะ บางคนก็จะไปเลิกงานแล้วก็ไปสถานเริงรมย์ ก็จะไปเปลี่ยนไอ้ตัวผัสสะ คือหนีมันอะไม่ได้แก้ปัญหาตรงๆว่ามันเกิดจากอะไร ก็กลบเกลื่อนมันเอาซุกไว้ใต้พรม คือเอาขี้ฝุ่นขี้ผงปัญหาหมกเก็บเอาไว้ แล้วก็อาจจะไปเที่ยวสถานรื่นรมย์ก็ใจไปติดพัน ตัวกามสุขนะอย่างเช่นที่เราเห็นกันแล้วกันนะอาจจะไปติดพัน พนักงานสวยๆพนักงานเสิร์ฟพนักงานร้องเพลงพนักงานอะไรอะไรเนี่ยแหละเห็นไหมว่ามันเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง คือแทนที่มัน จะมีแค่ไอ้ ทุกข์กาย แล้วก็ไอ้ทุกข์ใจจากความไม่พอใจ เจ้านายลูกน้องลูกค้าแล้ว มันไปเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเรียกว่าเพิ่มราคะนุสัย ความเคยชินที่จะ เมาไม้ ในกามอารมณ์แล้วกันนะอันนี้เป็นคำตรัสของพระเจ้านะ ที่เราเห็นว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะ คนทั่วไปเวลามีทุกข์กาย ก็จะต้องแก้ปัญหาแบบนี้แหละ เพราะเขาไม่รู้จักทางออกนี่ไงเห็นไหม ที่พระเจ้าไม่รู้จักเหตุเกิด เหตุดับไม่รู้จักคุณโทษไม่รู้จักทางออกใช่ไหมนี่ปุถุชนจะเป็นอย่างนี้ นี่พอเรามาเรียนธรรมะ อย่างที่เจ้าใช้ว่าอริยโสผู้สดับใช่ไหม ก็จะเจอเวทนาเหมือนกัน3ตัวนะ เจอสุขทุกข์อุเบกขาเหมือนกันนั้นเมื่อเจอทุกข์ทุกข์กาย อย่างนี้เจ็บไข้ได้ป่วยอย่างหลวงพ่อก็ได้นะ เจ็บไข้ได้ป่วยใช่ไหม มันก็ไม่ไปคร่ำครวญนะ ไม่ไปคร่ำครวญลำพึงลำพัน ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ที่ ได้รู้ว่าไอ้ความทุกข์จากไอ้ความเจ็บป่วยเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วหลายคนก็ทุกข์มากกว่าเรา บางคนก็เป็นมะเร็ง บางคนก็เป็นเอดส์อย่างนี้นะนึกในใจ แล้วก็มันอาจจะตายได้ทุกเมื่อเหมือนกัน ที่ป่วยๆเนี่ยก็เลย แทนที่จะไปบ่นคร่ำครวญ ก็ใช้โอกาสเนี่ยเข้าฌานทำกรรมใหม่ ด้วยการเข้าฌานเมื่อเช้านี้หลวงพ่อก็เข้า ปฐมฌานเห็นไหม แทนที่จะออกไปแก้ปัญหาด้วย ไปหาที่เที่ยวไปหาอะไรกินหรือไปหา เรื่องกามแล้วกันนะเรื่องราคะไม่เอาเข้าฌานดีกว่าเพราะมันอาจจะตายได้ นึกถึงพระสารีบุตรท่านก็ป่วย ตอนท่านป่วยท่านใกล้ เสียชีวิตท่านก็เข้าปฐมฌาน มีตกวิจารปิติสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ใช่ไหม มันก็ไประงับใน ความฟุ้งซ่านวิตกกังวลว่าป่วยมันจะเป็นไงมันไม่คิดแหละเห็นไหมไอ้หดหู่ซึมเศร้ามันก็ไม่มานะ เพราะคนป่วยส่วนใหญ่มันจะตามมาด้วยความกลัวนะ มันจะกลัวเช่นกลัวจะไม่หายกลัวตายเห็นไหม แล้วมันก็ไม่จะไม่ค่อยกล้าอยู่คนเดียวเพราะมันหวังพึ่งคนนู้นคนนี้ไง อันนี้คือแบบปุถุชนนะ นี่เป็นนักปฏิบัติเนี่ยมันก็ต้องแก้ปัญหา เป็นสิไม่ใช่ไปสร้างความกลัวขึ้นมาอีกใช่ไหม ที่ว่าเวลาป่วยแล้วมันจะเติมมาด้วยความกลัว ความวิตกกังวลบางคนก็ แถมเป็นโรคซึมเศร้าเป็นโรคหวาดระแวง อันนี้เราแบบประสบการณ์ที่เห็นนะ คนป่วยกลัวบอกเมียเธออย่าไปไหนนะเที่ยวข้างๆใช่ไหม ขอจับมือไว้ตลอดนะกลัว กลัวมากกลัวจนอุณหภูมิร่างกายแย่ เอาผ้าห่มโปกกี่ผืนก็ไม่หายเห็นไหมอันนั้นมันเกิดจากความกลัวนะ นี่พอเข้าฌานเห็นไหม ไอ้ตัวกลัวมันก็หายมันไม่สร้างเหตุ ไอ้วิตกกังวลมันก็ไม่มีอย่างนี้ ก็มีฌานที่สองใช่ไหมมีปิติสุข เกิดจากสมาธิแล้วแลอยู่อย่างนี้มันก็ได้ใช้ประโยชน์นะ ฌานที่สามใช่ไหม ก็มีอุเบกขาคือไม่ไปปรุงดีปรุงร้ายกับมันนะ มีสติสัมยารู้สึกตัวเนี่ย เวลาเป็นไข้มันก็จะชาๆทั้งตัวนะรู้สึกเอาลาย ร่างกายมันก็หายไปสมองมันก็มึนๆมันก็ดีเหมือนกันนะมองไปแล้วมันก็โล่งไปหมด มันเหมือนถูกฉีดยาชาทั้งตัวโดยพิษไข้ มันก็ได้ประโยชน์เหมือนกันนะ นั่งภาวนาเนี่ยมันชาๆมันเป็นอุเบกขา เพราะมันไม่ได้ไปปรุงดีปรุงร้ายมันก็เข้าฌานที่สี่ นะละสุขละทุกข์ ละความดีใจเสียใจใช่ไหม ก็เพราะมันไม่ปรุงดีปรุงร้ายไง สติมันก็เลยบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาเห็นไหม อันนี้ไม่ไปแก้ปัญหาด้วยราคะนะแก้ปัญหาด้วยการเข้าฌาน ก็ต้องฝึกไว้ แล้วก็เข้าฌานที่ห้าเช้าก็นั่งภาวนา อากาศไม่มีที่สิ้นสุดอย่างเงี้ย แล้วร่างกายอากาศข้างในข้างนอกมันก็ต่อกัน มันก็มีสารภาพจากรูปเห็นไหม นั้นกามสัญญามันก็ดับรูปสัญญามันก็ดับ ไอ้ปฏิฆาสัญญาความขัดใจไม่เป็นดังใจว่าทำไมต้องป่วยมันก็ไม่ปรากฏนะ นานัตตสัญญามันก็ดับเพราะว่า ถ้ามาตายตรงนี้มันก็ไม่ได้เอาชื่อใคร ไปใช้ในเบื้องหลังความตายหรอกพอพิจารณาอย่างนี้นะ คือความจำเรื่องใครถูกผิดดีชั่ว ใครยิ่งใหญ่ใครต่ำต้อยใครรักจริงใครไม่รักจริง ใครจริงใจไม่จริงใจมันไม่ได้มีความหมาย ในเบื้องหลังความตายเห็นไหม อันนี้ไอ้ตัวที่อากาศไม่มีที่สุดมันก็จะช่วยได้นะเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับโลกมนุษย์แล้ว พอขึ้นฌานที่หก พิจารณาว่าไอ้วิญญาณรับรู้เนี่ยก็ไม่มีขอบเขตนะ ที่เล็บนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยเนี่ย แล้วมันก็ไม่มีชื่อวิญญาณขึ้นฌานที่เจ็ด ทำในใจว่าอะไรอะไรก็ไม่มีอันนี้ก็สบายดีนะ ก็เป็นเครื่องอยู่ ขึ้นฌานที่แปด ว่าจะว่ามีความจำก็ไม่ใช่ไม่มีความจำก็ไม่ใช่แล้วก็เข้าตัว นิโรธที่เก้านะเรียกอนุปุพพะ นิโรธสมาบัติเก้าคือค่อยๆดับ นิโรธแปลว่าดับนะตัวที่เก้ามันจะไปดับสัญญาต่างๆชื่อว่าสัญญาเวทยิตานิโรธ พอไม่มีชื่อใครในความจำนะ มันก็เกาะกรรมไม่ได้นี่ไง มันก็มั่นใจว่าตายตรงนี้เดี๋ยวนี้มันก็ไม่เหลืออะไรเพราะว่า ไอ้ตัว สัญญาที่เป็นอุปทานขันธ์ห้ามันไม่มี เห็นสัจสี่นะ อุปาทานดับตัณหาที่อยากให้ คนนู้นคนนี้เป็นดังใจมันบังคับไม่ได้เพราะมันเป็นอนัตตาไง แม้แต่ร่างกายนี้ก็บังคับไม่ได้เห็นไหม เวทนานี้ก็บังคับไม่ได้ความจำก็บังคับไม่ได้ ความคิดก็บังคับไม่ได้วิญญาณก็บังคับไม่ได้เห็นไหมยอมรับความจริงไหมอย่างนี้ ยอมรับจริงว่าบังคับไม่ได้เป็นอนัตตานะ ก็ไม่ไปก่อกรรมกับสิ่งที่เป็นอนัตตา คือว่างจากตัวตนไงนั้นในการปรากฏ สวรรค์นรกที่จะมีชื่อใครในขันธ์ห้า ในแง่ดีในแง่ไม่ดีมันก็เลยไม่ปรากฏนะ อันนี้ก็เอาธรรมะมาใช้ในช่วงที่ป่วยไข้ เรื่องของอนัตตานะว่ามันบังคับไม่ได้ ร่างกาย ถ้ามันเป็นของเรา เป็นอัตตาตัวตนก็บังคับได้ที่ว่าขออย่าให้มันป่วยมันบังคับไม่ได้เห็นไหม อันที่สองที่พระเจ้าตรัสถ้าเวทนามันเป็นอัตตาตัวตนของเรา เราก็บังคับมันได้ที่ว่าขอให้มันมีสุขอย่างเดียวอย่าให้มันมีทุกข์ ทีนี้มันก็บังคับไม่ได้มันก็ต้อง อาศัยร่างกาย ที่ไปเจอผัสสะอากาศเปลี่ยนแปลงป่วยไข้มันก็ทุกข์เวทนาเห็นไหมบังคับได้ไหมล่ะบังคับไม่ได้ นะแต่ว่าถ้าพระพุทธเจ้าตรัส ก็เสวยเวทนาแค่ร่างกายนี่แหละเพราะอาศัยร่างกาย ถ้าไม่ไปเติมไอ้ตัว ราคะโทสะโมหะเห็นไหม มันก็จบแค่ตรงร่างกายแหละ เหมือนตะเกียงที่มันมีไส้อาศัยน้ำมันจุดมันก็ติด น้ำมันมันหมดไส้หมดมันก็หมดเรื่องแล้ว ก็คือมันต้องอาศัยกายไปเรื่อยๆก็ยอมรับมันไป ส่วนไอ้ความจำที่เรื่องเนี่ยไปสวีเดน กลับมา ต่อที่เยอรมันกลับไปต่อสวิตกลับมาต่อที่เยอรมัน มี ผู้ปฏิบัติมาปฏิบัติต้องไปแสดงธรรมที่นู่นที่นี่ความจำมันก็บังคับไม่ได้นะ เราต้องทำงานไปมันไปอนัตตา ความคิดก็บังคับไม่ได้วิญญาณ ต้องไปเห็นต้องไปได้ยิน เห็น หิมะตกรับรู้ความหนาวบังคับไม่ได้เห็นไหม เนี่ยมันก็มาจบตรงที่ไม่มีอุปทานขันธ์ห้าเพราะว่าบังคับไม่ได้ เห็นว่ารูปนั้นไม่ใช่เราใช่ไหม ที่ต้องป่วยไข้ไปเนี่ยนะมาใส่ธาตุสี่เวทนา ที่รูปมันไปตากฝนตากหิมะ มันก็บังคับไม่ได้ ไม่ใช่เรา ในความจำเรื่องที่สวีเดนที่สวิต เยอรมันที่ไปเจอผู้คนมามันก็บังคับไม่ได้ ไม่ใช่เราเห็นไหมครับถึงมันจะมาจบตรงนี้นะที่ว่านั่นไม่ใช่เราความคิดเหมือนกันนะไม่ใช่เรา วิญญาณนั่นก็ไม่ใช่เราเรียกว่า มันก็หลุดพ้นจากอุปทานขันธ์ห้านะ อันนี้ อาศัยประโยชน์นะตอนที่ป่วยไข้เนี่ย ก็ได้เอามาภาวนา ดีกว่าจะไปคร่ำครวญคับแค้นใจ ดีกว่าจะไปหวาดกลัวใช่ไหมดีกว่าจะไปวิตกกังวล นะลูกศิษย์ หลายๆคนนะ ที่ พวกเราก็รู้จักกันดีหลายๆคนว่าบางคนตอนนี้ก็เป็นมะเร็ง มันหนักมาเป็น10 กว่าปีแล้วนะหลวงพ่อก็ เขาหนักกับเราหลายเท่านะเป็นมาตั้ง10 กว่าปีแล้วนะ บางคนตอนนี้ สาวๆก็เริ่มเป็นมะเร็งบางคนก็ เป็น ขาหักก็มีบางคนไปถึงสวีเดนวันแรกก็แขนหักเลยก็มี บางคนก็ขาหักก็มีเห็นไหม จริงมันไม่คาดคิดหรอกอะไรมันจะเกิดขึ้นถึงเรื่องอัคว่าบังคับไม่ได้นะ นี่ก็ให้พวกเราเอาธรรมะข้อนี้มาพิจารณา เรื่องของคำว่าอนัตตามันบังคับไม่ได้นะ แล้วก็ เห็นว่า คำตอบสุดท้ายนะ เมื่อเกิดทุกข์แล้วก็ไม่ไปคร่ำครวญ อย่างที่ใช้วิธีเนี่ยเมื่อคนทั่วไปก็จะคร่ำครวญแล้วก็จะไประเริงหากามสุข เมื่อทำอย่างนั้น มันจะติดมาสองตัวเลยได้ทั้งปฏิฆานุสัยแล้วก็ ราคานุสัย หรือเกิดอุเบกขาก็ไม่รู้ก็ติดเป็นอวิชชานุสัย นี่ความแตกต่างของ อริยสาวกผู้สดับใช่ไหมเกิดทุกข์เวทนาแล้วก็ไม่คร่ำครวญ ไอ้ปฏิฆานุสัยมันก็เลยไม่สะสม แล้วไม่ไปแก้ปัญหาด้วยกามราคานุสัยมันก็ไม่สะสม อวิชชานุสัยมันก็ไม่สะสม และเห็นความเป็นอนัตตาว่ามันบังคับไม่ได้ว่านั่นไม่ใช่เราใช่ไหม นั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ของเราแล้วก็หลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นอุปทานขันธ์ห้า ก็เข้า นิโรธสมาบัติที่9สัญญาเวทายตานิโรธ ดับสัญญาไม่มีชื่อใครในความจำก็เกาะกรรมไม่ได้ นั้นพระสารีบุตรท่านก็ใช้วิธีนี้นะ พุทธเจ้าท่านก็ใช้วิธีนี้พระมหาประชาบารมีกรมีที่ท่านเตรีท่านก็ใช้วิธีนี้ เราเป็นอริยสาวกเราปฏิบัติตามท่านนะ ก็ ยังพอพบว่ามีที่พึ่ง มีที่ที่ปลอดภัยแน่นอนนะ มีคำตอบสุดท้ายว่าได้พบที่พึ่งที่ปลอดภัยแน่นอน ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านนะ นำเอาธรรมะที่เรียน มาทบทวนและก็ใช้กับสถานการณ์ที่เป็นจริง ข้างหน้ามันต้องพิสูจน์ว่าไม่ใช่ว่า เขาป่วยแล้วบอกว่าไม่ใช่เรื่องยากอะไรลองป่วยดูบ้างจะรู้ว่ามันจะต้องวางใจยังไงนะ ขออนุญาตทุกท่านปฏิบัติถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ